ครับสวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้ก็จะมาทำตัวนี้นะครับ จะมาลองทำตัวนี้ดูนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยวัตต์นะครับเนี่ย หนึ่งร้อยวัตต์นะครับหลอดไฟตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ใช้ถ่านสามก้อนไอ้สามวุ้นนะครับ สามวุ้น หลอดไฟหนึ่งร้อยวัตต์ นะครับ ว่ามันเป็นยังไงจะลองทำดูนะครับแล้วก็พันตัวนี้นะครับเราจะมาพันทองแดงใส่ตัวนี้นะครับ พันทองแดงใส่ตัวนี้ แล้วก็ใช้ ตัวนี้นะครับแล้วก็มีวงจรนะครับแล้วติดต่อวงจรใส่วงจรนะครับผม ใส่วงจรแล้วก็มาตรงนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงจะมาลองทำดูนะครับ ว่าหนึ่งร้อยวัตต์มันจะติดไหมติดสว่างแค่ไหน มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองทำกันดูนะครับผม ครับเราจะมาพันตัวนี้ก่อนนะครับผม แย่แบงนี้นะครับข้างหลังนี่ลอยขึ้นมานะครับ ให้เต็มนี่นะครับให้เต็มนี่เลยครับ อันนี้ผมพันไปสามสิบแปดรอบนะครับ สามสิบแปดรอบนะครับตรงนี้ อันนี้ผมมัดไว้ทำไมคืออันนี้เป็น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 หัวเป็นท้ายได้นะครับจะได้รู้ว่าอันนี้หัวนี้ท้ายนะครับ เวลาไปต่อกันจะได้ง่ายๆนะครับจะได้รู้ว่า อันนี้หัวนี้ท้ายนะครับผม ทีนี้มีอีกเส้นหนึ่งอันนี้เส้นกว่าอันนี้ พันไปประมาณเจ็ดแปดรอบก็ได้นะครับผม พันทางทางเดียวกันนะครับ ทิศทางเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เราจะไขว้กันนะครับมันต้องไขว้นะครับ อันนี้อันนี้ท้ายอันนี้หัวอันนี้หัวใช่ไหมเราก็มามัดรวมกันนะครับ มัดรวมกันตรงนี้ อันนี้ไปต่อสายไฟสองอันนี้ ท้ายตัวนี้หัวจะหัวตัวนี้มามัดรวมกันนะครับ แบบนี้ครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับผม ครับผมก็ต่อเรียบร้อยแล้วครับ ครับผมตอนนี้จะมีแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กวางอยู่ตรงนี้นะครับ แม่เหล็กจะวางตรงนี้ให้เพื่อให้แสงไฟสว่างมากๆนะครับตรงนี้นะครับ เพื่อไฟสว่าง สว่างแรงๆนะครับก็คือวางไว้ตรงนี้นะครับ เอาวางไว้แบบนี้แล้วก็ปรับวอลลุ่มตรงนี้นะครับ แล้วขยับไปขยับมา ครับเพื่อจะได้ไฟสว่างออกมานะครับผม อันนี้หนึ่งร้อยวัตต์นะครับเนี่ย หลอดไฟหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็มาต่อกันเลยครับผม อันนี้ผมจะมาใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปในเนี้ย ใส่หลอดไฟเข้าไปในเนี้ย เพื่อให้มัน ดูดีหน่อยอันนี้มันก็โอเคอยู่แต่ว่าอยากจะใส่ไปในนี้นะครับผม ครับผม ก็ นี่ติดติดกาวตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มัน สายไปสายมานะครับผม มันเป็นเลนนะครับนี่เป็นเลนครับ เลนหลอด แอล ซี ดี นะครับ นี่จะเป็นประมาณ ครับผมแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับนี่สายลบนะครับ นี่ก็สายลบ อู้อู้ นี่สายลบ มัดรวมกันครับ ดำๆนี่ครับมัดรวมกัน ก็เป็นสายลบ นี่สายบวกอยู่นี่นะครับ นี่สายบวกอยู่นี่นะครับ นี่สายบวก อันนี้สายบวกมานี่นะครับ ไอ้ตรงนี้จะมาต่อตรงนี้ครับ นี่สายบวกมาตรงนี้ก่อน อยากจะหลุด ไม่ค่อยแน่นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มาต่อหลอดไฟตรงนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ใส่ถ่านเลยครับผม ยังไม่ใส่แม่เหล็กนะครับ ลองใส่แม่เหล็กดูครับ นี่ไฟมาแล้วครับ นี่ครับสว่างมากเลยครับ ถ่านร้อน สว่างมากเลยครับ หนึ่งร้อยวัตต์นะครับผม สามโวลต์หนึ่งร้อยวัตต์ครับผม สว่างมากเลย ครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกับผมด้วยนะครับ เจอคลิปหน้าครับผม